โอเค ใส่แว่นตานี่รู้สึกว่าฉลาดขึ้นเลยวันนี้ <laughs> ไม่ใช่แว่นกูด้วย โอเค สบายดีทุกคน อ่ะ สิได้ออกเดินทางไป ปากเซเนาะ กับสวรรค์ เจอแล้วเชียว อ่าผู้ซอกกระเจบ่เห็น เจอแล้วเนาะตอนนี้ กำลังสิไปหับจิม แล้วก็ กับอีกคนหนึ่งเป็นไผวะเชียว หับจิมก็ไผเกาะ เออแม่นๆหับจิมกับบ่าวเป็ด เออแล้วบ่าวเป็ดเป็นไผ <laughs> กับโอเคอยู่อืมโอโตโอโตสินะ ขึ้นไปแล้ว ว่าไงเพื่อน
ฮัลโหล
Motherfucker
อืม หนักคือเมือกแหละ
เฮ้ยเบาไปเทแล้วเชียว
กินเดี๋ยวกินข้าวแล้วสิห้องพื้นหน่อยหนึ่งก่อน
ตอนนี้ก็กำลังที่เดินทางไปครับ
รอคอยแท้บอยมันมั่นใจนะแม่
ตอนนี้ครับ ที่แก ตอนนี้กำลังจะไปครับอันจิมเนาะตอนนี้เนาะเชียว
เก็บเก็บพลังไว้นะ คนไปมันไหว
โอเคกำลังเดินทางอ่ะตอนนี้เรากำลังช่วยทางกันเนาะ ขวามิตรภาพ ลงไป มีกับจิมนะ จิมมี่ ไป โอเคเรากลับมาฮอสเซเว่นแล้วเนาะ เห็นอยู่ติ บ่ได้เข้ามาดน <laughs> เซเว่น ตอนนี้ก็ ผ่านมรสุมอันหนักหนาเนาะเขาเอิ้นว่าจังได
คนหลาย
People Cycle มาซั่นเลยเนาะ ไปนั่นไปนี่ วินหัวเลยบ่แม่นเฮาเด้เนาะ <laughs> หมู่เฮาคนแล่นให้ <laughs> ขอบใจเด้อ ใจเด้อมึงอะไรเชียว <laughs> ใจเด้อใคร ใครสิเป็นกำลังใจเพิ่นก็กดซับกดไลค์ให้หน่อยเด้อ
มัน
เอามากู
โอเค ได้กินได้ไหมครับ
กูเป็นคน request แต่แท้ไปอย่างกูไม่ได้กิน
อ่าไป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 โอ้ย
อ๋อตัวนี้
อ๋อบอมันเป็นอันนั้นเต้
ฮะ
มันเป็นของอันอันไหนทูน่าต่อ
ทูน่าป่ะ
ทูน่าตัวนี้มันจะกรอกซีตัวนี้
บออยากได้กินไส้กรอกชีส เอาเอาไปโน่
ทูน่าเนื้อไป
โอเค thank you bro
ไปเรียนโฟกัสใหม่เลย
อ่าเดี๋ยว อืม โอเค กำลังเดินทางเนาะเรื่อยๆเลยตอนนี้ โอเคเราขี่มาได้สักพักแล้วก็หยุดที่ร้านอาหารหนึ่ง ເຂົາเจ้าเข้าไปเบิดแล้วแหละ เดี๋ยวเข้าไปชมนำกัน มันสิเป็นอย่างไร โอเค นี่คือหน้าตาข้าวขาหมูเนาะของเรา ลิ้นสี่จานเลยเว้ย อันนี้แกงเกาเหลา แซ่บบ่เชียว
อร่อย
อร่อยอ่ะ อ่าอ่าอดใจบ่ไหวแล้วขอจัดการก่อนเด้อ และนี่ก็คือ เพิ่นได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ของเพิ่นเนาะกันแดด เพิ่นว่า
เราจะอยู่รอดอีกกี่วัน
เออเออเออ
น้ำอาหารก็ใกล้หมดแล้ว
เออคือคือติดเหล้าจังไหนพุ่นแหละเจ้าจับขวดมาเมื่อกี้นี้ เอ้ย
ไปดูแก้วครับเออมี
มีแป้งทูแก้ว เออ
ยาเออ
ยาโอ้ยา
มีเหล้า
คือติดใหญ่เลยเจ้ามึงจะไว้จังเลย โอ้
นี่ใส่
โอเค ตอนนี้ เอ่อเราก็มาฮอดที่ ขัวแห่งที่สองของเราแล้วเนาะ สี่ เห็นบ่เห็นอยู่ติ โอเคเห็นอยู่ อะไร ก็มีจุดชมวิวเนาะเป็นร้านอาหาร ให้เบิ่งให้ เราได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศลมแรงๆจั่งซี้เนาะ เมื่อกี้นี่ฝนตกอยู่ ฝนตกเม็ดใหญ่เลยแหละ แต่ก็เซาละ หรืออาจสิมาอีก <laughs> บ่รู้นะ
สั่งอย่างไงบุฟเฟ่ต์ป่ะ
บ่สั่งปลามากิน
อ๋อ
ซาโบร ซาโบร
ตอนนั้นอันเราไปสั่งอีกบ่
อ่ะ โอเค เราได้มานั่งอยู่ นี่เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิมีปลา มาให้เบิ่ง โอเค นี่เนาะ อ้าโตบักใหญ่นะ แซ่บเชียว ว้ายะ โคตรเดือด พันแซ่บเลยนะ เดี๋ยวบรรยากาศจั่งซี้น้าบ่าวมีความสุขหลายเด้ โอเค ตอนนี้ก็ทั้งอิ่มทั้งกึมๆเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราถ้าเวลาอีกหน่อยหนึ่งก็สิได้ go home หมายถึง ไปสวรรค์ <laughs> ตอนนี้อยู่จังหวัดมุกดาหาร คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาด อยู่แล้ว ນີ້ຮອດໂຮງແຮມນັ້ນຕອນນີ້ນະ ອືຮຶ
เอ้า
ຫຶບໍ່
ออกอีกเชี่ย
ເຮັດຈ້ະ
มั่ว
ເອີເຂົ້າແລ້ວ ໂອ້ຍເນາະ ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍນຸ່ງເຄື່ອງແລ້ວເນາະ ກຽມໄປເລາະບຸນຢູ່ສະຫວັນເນາະ ເອີ
มันคือเงียบแท้
ໃຈເຢັນໆ ກັບໄມ່ໃຊ່ຍັງໄປມັນໃກ້ໆ ຂໍອະນຸຍາດໃຊ້ກ້ອງມືຖືຊະເນາະ ເພາະວ່າກ້ອງຕົວນັ້ນບໍ່ສະດວກອີ່ຫຼີເລີຍ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
ทูพีกลับมาดิ เอาเลยเว้ย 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 หัดกับประมาณนี้เนาะ คล้ายๆออกไปลินตอนตอนเด็กๆนะในบ่มีคนแล้วสินะจ๊ะ อุ้ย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 เห็นเขียด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาก็เลือกฮอมนี่เนาะ เข้ามาก็ยังบ่ทันได้เจออย่างเทื่อเดียวไปเรื่อยๆกัน ก็เริ่มมีคนหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะเพิ่นก็ขายเครื่องปกติ มีอาหาร แล้วก็ประชาชนอ่าใช่เนาะแล้วก็ได้ยินเสียงนักดนตรีแล้วป้าโถอยู่ใน <laughs> เออจะถ่ายเบิ่งเนาะอยู่ในหันดิ้นสุดสุดขีดอ่ะ <laughs> โอเค คนโคตรหลายเนาะอยู่ในเนาะย่างไก่มานี่ก็สิขายเครื่องให้กันเนาะอยู่อยู่เวียงกับเสียลมประมาณนี้ให้กัน เออ มีรถเครื่องเสียงนำเนาะ โอ้โหเฮือนแพเมืองฟ้าเนาะเข้าไปเลยเอาแล้วเข้าไปแล้ว อ่าคนยังบ่หลายเนาะ <laughs> สงสัยเอามาไปพ้นเอาไว้ยังโอ้ยคนอินสูงคนกำลังอินมันอินอยู่นะ ก็มันคิดถึงเธออยากกอดเธอที่เงียบเหงาเธอกอดเธอกับฉันที เหลือผู้รอดชีวิตเนาะสองคนตอนนี้ แต่ซอกทางกลับโรงแรมบ่เจอเทื่อตอนนี้ <laughs> สมซนคนหลงทางว่ะเรื่องไรอะไรหนึ่ง
ไอ้บริเตียได้ไอ้
สอง สามเอาวิดีโอสูตามมาเลยไหมตามไหมเออเลยแต่
นี่หัวเป็นกระโทย
แม่บักแง
เป็นได้ทุกอย่าง
่อ่าหน่วยงานเต็ม โอ้ย โอเค นี่อยู่ซาเล้งเลยเนาะ อันนี้ไอ้กิ่งเว้ยอ้าคนที่ขับไปส่งเขาอย่างนี้เลย
เข้าใจ
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยขอบใจขอบใจ
เจอกันมื้ออื่นเออมื้ออื่น
มัวสัวแน่เชียว
เจ๋งเจ๋งคนโบเสือเลย
โคตรมัวสัวเลยไอ้เยอะดูเยอะดูเยอะดูจะเยอะเลยเยอะได้อยู่
เย้บ่เยอะบ่เยอะ
จะเยอะได้อยู่เอ้ยบ่เยอะตี
เดี๋ยวเดี๋ยวจริง
บ่เยอะตี
ไปน้ำบอไปน้ำบอไปน้ำบอ
โอเค อ่าโคตรตะยานเลย
อ่าก็เจ๋งก็เออมันไผ่พลบุก
ตอนนี้จักโมงเนี่ย
สามโมงสามโมงเช้า
อ่า
สามโมงเช้า
ตัก
สามโมงเช้าพี่ดึกแล้
โอ้
ว
เริ่มต้นตอนจักโมงบูบูแล้วจบตอนจักโมงเนี่ยนะพ่อ
โอเค time to go to ปากเซนำกันนะตอนนี้น่ะมึงตาแดงๆไอ้ที่บ่แม่นว่าเมาไม่อย่างอ่านหนังสือดึกนะ
อ่านหนังสือเมื่อคืน
เอ้ยแม่นเชียว
ตั้งใจเรียนสอบโอที
แม่นแม่นแม่นสอบโอทีเชียวนี่แน่เชียวสอบเมื่อคืนนี้ม่วนอยู่ขมอีกโอ้ยแต่แต่ฮอดปากเซแล้วโอ้ยจักหน่อยเอาไปเลาะมันสิมีอย่างไงตอนนี้ปวดตนปวดโตไปเลยเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้พักผ่อนกัน
ทางซ้ายทางขวา
โอเคตอนนี้ก็นี่เนาะโรงแรมที่เราพักแม่นโรงแรมแสงอรุณกำลังตกลงกันว่าสิไปทางไหนดีเอ่อนี่โอ้ฝนก็หากระเซาเนาะไปอยู่กับจิมเนาะถ้าบ่ฮู้ไปทางใดดีลองย่างไปเที่ยวข้ามทางเขา ເອີ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຫຍັງກ່ຽວກັບຢູ່ນີ້ເລີຍເວີຍ ຊິໄດ້ລອງຖາມນ້ອງໆທີ່ຮູ້ຈັກເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິແນະນຳຈັ່ງໃດດີ ເອີ ໂທຫານ້ອງແລ້ວມັນບໍ່ຮັບສາຍເວີຍ ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຖາມຄົນແຖວນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິໄປແຄມຂອງຫັ້ນແຫຼະ ແຄມຂອງ ເອີ ເພິ່ນວ່າໄປທາງຊ້າຍມືນີ້ ຍ່າງຊື່ໆແລ້ວກໍເຈີເລີຍ ອາຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ <laughs> ຂໍຕິດຕາມເບິ່ງຕອນຕໍ່ໄປເດີ້ເຈົ້າ <laughs> ໂອ້ ແຖວນີ້ນົກຫຼາຍດີເນາະ ອ່າ ບິນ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 ຈັ່ງຊີ້
ว่าทางไหน
ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິຂ້າມທາງເນາະ ຊຶ່ງລົດຕິດແຮງ ຂ້າມຍາກຫຼາຍຕອນນີ້ ເອີ
ครับกูว่าสิได้ย่างรถแล้วแหละกูบ่ย่างกลับเด้อ
<laughs> ใจเย็นเจียว ดื่มด่ำดื่มด่ำเอ้ย
เมื่อวานนี่ก็ย่างรอเบิดมื้อเมื่อวานนี้เบิดคืน
<laughs>
ไปดูแคมของไป
แม่นแม่นอันนี้มาก่อนเนาะบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ เออ ก็มีขายของกินธรรมดาเนาะ ขายเครื่อง เต้นเป็นหยังไป เออ คนก็เริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆเนาะ มาแถวนี้ก็ได้ คนแอบยิบๆเนาะเชียวเนาะ นั่นนั่นนั่นน่ะเอ้ย เนาะมีรถไฟฟ้าขายนำเนาะ เฮ้ย โอเค นี่ Lighthouse ซี Lighthouse นี่อยู่บ้านข่อยอยู่แถวสีไข่ได้ <laughs> ใน Lighthouse ก็สิมีพวกซิงซ่าเนาะ แล้วก็มีพวกสไลเดอร์จังซี่เนาะ ซิงซ่าสวรรค์จังซี่ เออ แต่เขาคือสิบ่ขอเข้าไปเนาะบ่มีหลานบ่มีลูก <laughs> เนาะย่างมาเรื่อยๆก็เจอเวทีมวยเนาะ นี่คือผู้ท้าชิงคนอันดับหนึ่งของเวียงจันทน์เขาคือ บัวแดง <laughs> เนาะมันสิมีครูโซกอยู่มีตาตารางอยู่หั่นเนาะโอเค <laughs> เอาไว้ว่าคันมีโอกาสแล้วสิลองกายมาเบิ่งเนาะ หลังจากที่ย่างมาได้หน่อยหนึงกับ มานวดเนาะสุดเมื่อยมานวดแล้วห้านนวดเพิ่นอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ห้านนี้เลย นวดดีแฮงเนาะห้านนี้เนาะดอกจำปาบัวฮาเนาะห้านนี้แนะนำเลยเด้อไผมาปากเซเซิญเลย โคตรดี อ่านวดแล้วก็มาย่างเลาะเบิ่งต่อเนาะตอนนี้รถคนก็เริ่มหลายขึ้นแล้วแต่เบิ่งเด้อจะแชร์ให้เบิ่งมีคนเริ่มแน่นขึ้นแล้วคน
ฮัลโหล
โอเค Alright, alright คือ เอ่อ ตอนนี้สิได้ฟ้าวหน่อยนึงเนาะ บ่ได้เลาะหลายพอปานใดซ้ำ ก็บ่เป็นหยัง เราสิได้เอาไปกินข้าวละ ฮอดโมงที่ว่าเราต้องนัดหมู่ไว้ละ เจมส์ท่ากูเด้อ
มันอยู่รอดจากโลกนั้นโลกที่ล่มสลายไปแล้วมันอยู่รอดได้คนเดียว
เอ่อ
คนเดียวของจักรวาล ผู้เดียวจักรวาลแล้วแบบมันบรรลุ
เอาเย็นเอาเย็นแล้วหรือเอาร้อน
เอาฮ้อนเอ้ย
โอเค จักโมงแล้วจ้ะ
อ่าตอนนี้เขากับ
เจ็ดโมงตรง
โอเค เจ็ดโมงตรง ขณะนี้เวลา
เจ็ดโมงหนึ่งนาที
เจ็ดโมงหนึ่งนาที โอเค <laughs> น้ำชา เย็นๆ กับน้าเบา <laughs> โอ้ย
นักเรียนก็พักตัวเนาะ
โอเค ตื่นเช้ามากับมีเป็ดใส่รถใด น้าเบา มีไก่อันนี้นะ ที่เหลือเป็ดเลย เป็ดสาม ร้านนี้เนาะ มิงกี้ร้านขายหมี่ บ่ทันได้ชิมเนาะ แต่รู้ว่าแซ่บแน่นอนเออ สิได้ขอตัวจัดการกับหมี่เป็ดของเราก่อนเด้อ
อิหยัง
เราก็มาอยู่ที่วัดโพธิ์จำปาสักแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวสิถ่ายทางเข้าให้เบิ่งเป็นขายขายอาหารเนาะโอเค นี่ก็ห้องน้ำเนาะ เข้ามา เจอห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือ ก็มีตูบไว้นั่งพัก ชายคนนี้เขาเดินมาด้วยมาดที่เท่ของเขา แล้วก็มองจ้องมาที่กล้องเขา เขาก็พูดคำว่า
Fuck around the pussy.
<laughs> โอ้โอเคเว้าแล้วก็ไปข้างในกันเลย บอลลงทะเบียนเนาะ เอ้ยตำข้าวให้เบิ่งไหมอ่ะตอนนี้เขากำลังสิตำข้าวให้เบิ่งเนาะ ตึม ตึม <laughs> โอ้ลาวเลยวะ
แต่ว่าบ่กูบ่ได้เฮ็ดได้
อืม เป็นหินเลยเนาะตัวนี้ เก่าขนาดเข้าไปกันแล้ว ตอนนี้ สวัสดีครับ <laughs> คือไหน
ส่ง บ่ยอม
ใช่ โอเคได้มาแล้วนะยิงมาแล้ว เพิ่นก็สิมีรถบริการรับส่งเนาะ สองคันนะ คัน
กูจอยอยู่กูจอยอยู่กูจอย
เออช่วยเดี๋ยวช่วย
ตอนนี้มานี่
เออ
เด้
เอา
เออมันหลายบอลอยู่ที่ไหนก็ได้
อืม แมนแมนมาเฮากันเลย ขึ้นมาแล้วเอ้ยจ้ะ ปืน เอ้ มา เท็กเจอร์โคตรดีเลย ดีบดีบ โอ้งามงาม โอ้ย
มาแต่ข้าวเป็นบาวเลย
เลยเอา
ไป
ตัวนี้กับสลักด้วยไม้เลยนะตัวนี้ เสียงคือรถจัมโบ้เลย อืมอืมที่ตมกับฝน คันที่สองมาแล้วเนาะตามมาติดๆนะ สวัสดีพี่เป้ <laughs> งามหลายเชียว ตอนนี้ก็จะเป็นมะปิงกับทูบกับ เอ่อ แอร์ฮอสิไปบูชาด้านในเนาะ
อันนั้นเพื่อน
เพิ่นก็มีไข่
เออ
โอเคมาฮอดเลยเฮาก็ย่างไปข้างหน้าเลยเนาะ สิได้ไป เจอวัดภูจำปาสักนำกันแล้ว แบบนี้ ขึ้นไปถึงแล้วขอพรได้บ่เชียว นั่นเนาะมาฮอดแล้วเนาะวัดภูจำปาสัก เอ๊ งามงาม เห็นภูเห็นผา อ๋อเนี่ย texture หิน ใกล้ๆเนาะ เอ มี มีต้นไม้ขึ้นหลาย อืมสุดยอดเลย มันเป็นทางย่างเข้าไปเลยเนาะ เป็นเสาเสาไป นี่เสา อยู่เทิงหน้าป่ะเชียว โอเค โอ้ย แยมอะไรมีแต่หินเต็มไปเบิดเลยเนาะ ตึมตึมตึม ตึม แล้วก็ได้นี่มาเนาะ สิได้ให้เพิ่น มัดแขนให้เรา เพิ่นก็มากราบไหว้เนาะ โอเคหลังจาก ไหว้พระแล้วก็ ขึ้นมาอีกบัดหนึ่งเนาะโอ้ย ยังขึ้นไปได้อีกอ้าโถงามเว้ย ใส่เบิ่งทางลุ่ม ทางลุ่มก็โอเคอยู่นะ ไป let's go เนาะมีต้นไม้เกิดอยู่ที่ก้อนหิน โอ้โหโคตรดีเลย ทางขึ้นมาเนาะสั้นหน่อยหนึ่ง อ่าเดี๋ยว โอเคไปเลยไปเลยโอเค จนเมื่อย <laughs> เออ โคตรสูงบอกเลย
ใครใคร
นี่เลยใช่
ให้เบิ่งข้างใดไหม
จังไหนก็ เอ้ย โอ้ เนาะเมื่อกี้ ขึ้นมาที่เลย ไม่นึกเลยว่าจะเมื่อยจังซี่ โอ้แต่ก็คุ้มอยู่นี่ เบิ่งวิวซะก่อน อันนี้เป็นวัดที่เราขึ้นมาจากปุ่นเนาะ เห็นตัวเมืองชัดเจนเนาะอยู่นี่ ว้าว yeah โอเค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 บ่เคบ่ <laughs> ถามตัวเองที่บอกโอเคบ่ <laughs> แม่บ่เชียว
ถ้าสิบอกก็คือสิขี้ตั๋ว
โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยแข็งแกร่งเล็กพาป่ะเชียว
แข่งดังเล็กขวา
นี่ <laughs> สำนีบ่แม่ที่นะเบ้า <laughs> โอ้ยจนเปียกจนหยังเนาะ <laughs> บ่ให้แต่เขาข่อยก็ได้ <laughs> บ่อนนี้เนาะเป็นบ่อนที่เราจะมา บูชา ซี เอ็ม ซี เพิ่นเข้าไปนะผู้เดียว โอเคตอนนี้เข้าไปบูชาทางด้านใน แล้วเนาะ วันนี้ก็สิได้ ขึ้นไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ถึง อยู่นี่ กำลังไปเลยไปเลยไปเลยฟ้าวฟ้าว ทางเทิงก็สิเป็น เป็นผาเนาะ นี่ลงมา ก็มีบ่อน้ำอีกอยู่นั่นเนาะ สิมีน้ำไหลมาจากบนหั้นเพิ่นก็สร้างสะพานสร้างขัวเนาะ ให้น้ำไหลลงมาใส่บ่อน้ำใสเนาะ เอ่อ อ่า งามงาม ไปใช้ไอ้
ไปกาสี
กาสีบ่กาสีอย่างเดียวนะ <laughs> นี่ บ่เคยไปบอลอื่นเลย อ่า
อยู่ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง โย อาโทฟูจิชัดๆ เอ่อ อันนี้แม่นแอ่งน้ำที่ว่าเราถ่ายจากเทิงลงมาลุ่มเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะ โว้ย <laughs> อ่ากระแลมกระแลม เชียวโซกระแลมดู
พื้นที่บ้านเพื่อนนั่นอยู่นี่
เด้เออมึงกระไดเชียวมึงกระไดกัน รถอย่างเชียว เว้ย โอ้ยบ่ทันเสียมันรับนะเมื่อกี้นี่ อ่าโคตรเดือดเลย เอากูไม่เลย อ่า <laughs> โคตรเดือดเลย อ่าโคตรเดือดเลย เออ โคตรเดือด อ่าตอนนี้กินข้าวสวย มาแล้วเนาะกำลังสิกลับสู่สวรรค์ไปเบิ่งซีรีฟูเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะซีรีฟู